ผมสั่งพอร์คชอปมาครับ น่ารับประทานไหมครับ เพื่อนๆครับ ผมย้อนมาที่อิงธารคาเฟ่อีกครั้งหนึ่งในเวลาที่ยังไม่มืดนะครับ เพื่อจะได้ชมบรรยากาศของอิงธารคาเฟ่กันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ มาดูบรรยากาศของอิงธารคาเฟ่ครับ เราเดินมาทางนี้จอดรถแล้วก็มีไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะครับ ก็น้ำตกเมื่อวานมามันโพล้เพล้ละ อันนี้ก็เห็นบรรยากาศแล้วก็สดชื่นดีครับ นั่งถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ มาดูบรรยากาศในร้านกันครับ วันนี้ถ่ายบรรยากาศในร้านให้ชัดๆ ให้สวยๆเลย นี่
เมื่อคืนกลับ
แคบไปหรือเปล่า แคบไปเปล่ายังดีนั่งได้นะ มาดูบรรยากาศ
น้องคัดสั่งอาหาร
ข้างล่างลงไปนั่งได้นะ อ๋อมีทางลงไปนั่งเล่นได้
เอาน้ำผึ้งมะนาวโซดา
น้องขอเฟรนช์ฟรายที่หนึ่งจ้ะ
แล้วก็ไข่ทอด
อร่อยมากครับโดกินเมนูซ้ำ <laughs> ผัดกะเพราหมี ผัดกะเพราหมีไข่ดาว ทำเป็นรูปหมีมาครับ มีทีมมอเตอร์ไซค์ฮะมากันเป็นกลุ่มมาจอดชมวิว ครูตั๊ก ถ่ายก่อนกินฮะ อันไหนถือโชว์หน่อยสิถือโชว์หน่อยสิ อ่ะหมุนทางส้มตำมาทางนี้หน่อย
หลัก ชีวิต
เอาอันนี้มาขนมจีน นี่ครับ
ลงละคร
แล้วก็ ไก่ทอดน้ำปลา นี่ ตักให้โดโด้ทานเลย เป็นไฟ นี่ครับ ครูตั๊กติดใจฝีมือส้มตำที่นี่ใช่ไหม อร่อยเหรอ
ทำสะอาด
กิน2 วันแล้ว สั่งพอร์คชอปมาครับ มารับประทานไหมครับ
นี่ค่ะ
ทางร้านบอกว่าเป็นแซลมอนสั่งมาจากนอร์เวย์ สัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับนี่
ของชอบเลย
เรามากินกัน ไม่กินกับพ่อนะ เห็นไหม กินอะไรพอกแล้ว พอร์คชอป ราดน้ำเกลลี่ลงไป นี่พอร์คชอปนะ ชอบไหม
ไปแอบ ดูครูตั๊ก
ก็ใส่ซอสให้ ซอสไหม ซอสมะเขือ หนูเอาสลัดให้ลูกกิน ทำสลัดให้โดโด้กินบ้าง ไข่ อร่อย เขาบอกว่าผักนี่ เป็นผักออร์แกนิก กินเองนี้เลย ใส่นี่ ใส่นี่นะ ครับ น่าจะอร่อย รับประทานกันอิ่มเรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวเราจะไป นั่งเล่นกันที่ที่พักต่อครับ ให้ดูบรรยากาศริมน้ำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เข้าไปดูด้านในร้านกาแฟบ้าง อ่ะมา สวัสดีครับ จะสั่ง อย่างเมื่อคืนทานอร่อยดีอะน้ำส้มกับกาแฟผสมกันอะ แต่ว่าไม่ แยกไม่ใส่น้ำแข็งอะที่จะเอากลับไปทานกลางคืนยังไม่ทันตอนนี้อย่างเงี้ย จะเอากลับไป ไม่เอาไม่เอาเอาใส่แพ็คไปแล้วก็ผมจะไปทานตอนกลางคืน ครับ อืม
กล้วยไม้จริง
จริงเหรอ
ค่ะกล้วยไม้จริง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะที่นี่ไม่มีปลอมค่ะ
อือหือ
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเราไปบำรุงข้างหลังแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงให้ออกดอก
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เอามาสลับกันนะ
นั่งพนันกันข้างในบอกว่าบอกจริงหรือปลอมผมบอกปลอม
ค่ะ ครั้งก่อนเป็นปลาแลนสวยมากค่ะ
<laughs> เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพเราเจอแต่ของปลอม
ชอบลอง ค่ะ <laughs> ที่นี่จะเน้นธรรมชาติ
ใช่
เราจะอยู่ในธรรมชาติ
เมื่อ เมื่อคืนมาตรงนี้มองไม่เห็นมืดมืดก็เลยเออตรงนี้สวยดี
ค่ะ ก็พยายามแทรกอยู่ในธรรมชาติ
ครับ
ไม่ปรับเปลี่ยนธรรมชาติค่ะ
ใช่
เป็นคอนเซ็ปต์ของร้าน <laughs> ก็จะดูรกๆหน่อย
อ่า นี่ครับ <laughs> เมื่อคืนเรามองไม่เห็นเนาะ
ช่วงปลาแรนออกนะคะจะสวยมากแล้วก็ลูกค้าก็จะแบบของจริงของปลอมก็จับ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 แล้วมันก็จะร่วง
อืม เหมือนกันแหละเมื่อกี้ก็นั่งพนันกันข้างในอะจริงหรือปลอม
เพราะว่าของปลอม แอบเลย
อิงธารคาเฟ่ครับ ดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆ แวะมานะครับ จอดรถก็สะดวกสบายครับตรงนู้น ก็นั่งรอตรงนี้ก่อน บอกว่าลงไปข้างล่างได้ฮะนี่ทำทางเดิน ซุ้มดอกกุหลาบฮะ เดินลงไปได้ บรรยากาศของทางร้านฮะ เดี๋ยวลงไปดูสักนิดนึงถ้า ต้นดอกกุหลาบโตขึ้นคงจะ สวยงามนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะค่ำซะก่อนครับ ยังอยากจะไป ชมธรรมชาติ ที่บ้านพักฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็น ไปครับขึ้นรถครับคลิปนี้ ของร้านอิงธารคาเฟ่ ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกัน คลิปต่อไปครับ